รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกหมุนวนแปลเปลี่ยนไป อาจเกิดภัยได้ทุกวัน เราต้องตามให้ทันให้เข้าใจ เอลนิโยลานิญาน้ำจะมาหรือแห้งไป ต้องคอยพร้อมรับมือไว้ตลอด แผ่นดินไหวจากทางโน้นส่งสึนามิมาทางนี้ เธอรู้ระวังให้ดีก็ไม่ตาย เชื้อโรคร้ายเราต้องรู้ภัยธรรมชาติต้องตามดู ทุกคนต้องรอบรู้ภัยพิบัติ ทุกคนต้องรอบรู้ ภัยพิบัติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรู้ภัยพิบัติรายการที่จะมาช่วยส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นในอนาคต วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปฏิกิริยาจากดวงอาทิตย์และระบบสุริยะจักรวาลนะครับวันนี้เราก็ได้เชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับปัญหาภัยพิบัติอาจารย์ปิยชีพวัชโรบลไปพบกับอาจารย์เลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของดวงอาทิตย์กันครับอาจารย์
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่น solar flare เนี่ยคืออะไรเพราะว่าบางทีคนไทยอาจจะยังไม่รู้จักกับศัพท์นี้
Solar flare คร่าวๆก็คือว่า
ครับ
พายุสุริยะ
พายุสุริยะ
ครับคือเป็นพายุที่เกิดมาจากดวงอาทิตย์เอาง่ายๆครับ
อ๋อเป็นพายุที่เกิดจากดวงอาทิตย์โดยตรงเลย
ใช่ครับ
อืม
เป็นทั้งพลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
ครับ
ทั้งตัวพลาสมาด้วย
อ่าฮะ
นะครับทั้งตัวรังสีด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ภาพนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อของท่านดร.ก้องภพอยู่เย็นท่านพบว่าปฏิกิริยาดวงอาทิตย์เนี่ยมีผลต่อพิบัติภัยบนโลกนี้
ครับเชิญเลยครับ ครับ อืม
นะครับ
ไหนครับ
นี่คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับดวงอาทิตย์ฮะ
ดวงอาทิตย์นะครับมีมวลทั้งหมดถึง 99.86% ของระบบสุริยะทั้งหมดเลย
ครับ โอ้โหเกือบเต็มนะฮะ
ถ้าดูเปรียบเทียบเกือบเต็มใช่ไหมฮะนี่คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมครับจะเห็นว่ามีดาวพุธนะครับ
ครับ ครับ
ดาวพุธดาวศุกร์มาโลกดาวอังคาร
ครับ
นะฮะวงแหวนอุกกาบาตและดาวพฤหัส
อ่าฮะ
สังเกตว่าดวงอาทิตย์เนี่ยกับโลกเรา
ครับ
ไซส์ต่างกันมากเลย นะครับดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นกลุ่มพลังงานเป็นกลุ่มก๊าซกลุ่มไฟฟ้า
อืม อ่าฮะ ครับอาจารย์อ๋อ
ไม่เป็นของแข็งนะครับก็มีแนวขั้วแม่เหล็กนะครับแนวเหนือแนวใต้พาดผ่านไปเหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ
เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มก๊าซนะครับทำให้การหมุนรอบตัวเองครับ
ครับ
กินเวลาไม่เท่ากัน
อ้าวทำไมฮะ
เพราะว่ากลุ่มก๊าซนี่ครับไม่ใช่ของแข็ง
อ๋อเป็นกลุ่มก๊าซก็คือสามารถที่จะหมุนได้ก็คือไม่มีเวลาตรงกัน
อิสระ ถูกต้องครับอย่างเส้นศูนย์สูตรตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมฮะใช้เวลา 25 วันในการหมุนรอบตัวเอง
ครับ
นะครับถ้าใกล้ขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับ35 วันนานกว่าไหมครับ
กว่าครับนานกว่าครับ
นานกว่านะฮะ เนื่องจากว่าการหมุนรอบตัวเองเนี่ยหมุนไม่เท่ากัน
ครับ
ทำให้แนวสนามแม่เหล็กนะครับที่พาดผ่านจากเหนือลงใต้นี่เกิดการบิดเบี้ยวขึ้นมา
ครับ
นะฮะเกิดเป็นจุดดับขึ้นมานะครับ
ครับ
นี่ครับ
โอ้โห
นะครับนี่ต่อไปนะครับว่าจุดดับที่ว่ามานะครับ จุดดับที่ว่ามานะครับคือว่าจุดตรงนี้นะครับมีการปลดปล่อยพลังงานออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นการระเบิดเป็นช่วงๆนะฮะ
อ่าฮะ
ช่วงๆปล่อยพลังงานมาเยอะมากเลย
ครับ
ถามว่าพลังงานที่ออกมานะครับเขาเรียกว่า solar flare
solar flare
ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใหญ่ๆเนี่ย solar flare เนี่ย เคยระเบิดรุนแรงหนึ่งครั้งมาพ่นเป็นเปลวไฟพลาสมา
อ่าฮะ
นะครับไกลไปเผาไหม้ดาวอังคารทำให้ดาวอังคารสีแดงเพราะเคยถูก solar flare ไหม้ทั้งดวงมาแล้ว
อ๋อนี่คือเหตุผลที่ดาวอังคารมีสีแดงเพราะว่าเคยถูกเผาไหม้จาก solar flare
ใช่ครับ
นะฮะ
นี่คือการระเบิดนะทางขวามือนี่ฮะคือดวงอาทิตย์นะครับ
ครับ
นี่คือกลุ่มฝุ่นอวกาศกลุ่มเมฆอวกาศ
ครับ
นี่คือเกวัต solar wind นะครับหรือความแรงของลมเห็นไหมระเบิดมามวลลูกแรกมาปั๊บใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้มาผ่านแล้วนี่คือโลกตรงนี้นะครับ ดูนะครับดูเข็ม
ครับ
นะฮะพายุระเบิดจากขวามาซ้ายนะครับจากขวามาซ้ายเสมอมา
ครับ อืม
เห็นไหมฮะเข็มเริ่มตีขึ้นมาแล้ว
เข็มเริ่มตีขึ้นมายังจุดแดง
ครับ จุดแดงมาลูกมันระเบิดต่อปั๊บมีการชนกันของนะฮะวัตถุในอวกาศกระแทกมาอีกทีหนึ่ง
ครับ โอ้โหเข็มโอ้โหเข็มเริ่มตีสูงแล้วฮะโอ้โห
เห็นไหมฮะเห็นเข็มไหมฮะ เห็นไหมครับ งั้นถามว่าเข็มตีสูงมาแค่ช่วงวินาทีที่วินาทีนี้มีผลต่อโลกไปแล้วครับ
อ้าวมีผลยังไงครับอาจารย์
เช่นพลังงานไฟฟ้านะครับพลังงานไฟฟ้าเนี่ยทำให้ เกิดแผ่นดินไหว
ครับ
ภูเขาไฟระเบิดหรือบางพื้นที่พายุรุนแรงกระทันหันมาเป็นการเติมเชื้อพลังงานให้กับโลกเราครับ
อ่าฮะ ครับ อืม โอ้โหอันนี้ก็คือภัยพิบัติเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของดวงอาทิตย์
ครับ
อ่าฮะ
งั้นเราสามารถถ้าเราสามารถคาดการณ์ปฏิกิริยาดวงอาทิตย์ได้
ครับ
แล้วก็คาดการณ์ภูมิอวกาศได้
ครับ
และคาดการณ์ภูมิอากาศได้เช่นเดียวกันครับ
อืมแล้ว solar flare กับ solar storm หรือพายุสุริยะเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ
ถ้าเราแยกว่า solar flare คือเหมือนกับว่า มาทีเดียว 3 in 1
3 in 1 เลย
3 in 1 ทีเดียวเลยครับผมนะ
นะฮะทีเดียว
solar storm ยังเป็นอย่างไปใช่ไหมครับอาจเป็น
อ๋อยังแบ่งเป็นจำพวกไป
ใช่ครับเป็นรังสีหรือเปล่านะหรือเป็นพายุสนามแม่เหล็ก
ครับ อ่าฮะ
นะฮะแต่เกิด solar flare คือ 3 in 1 เลยครับ
โอ้โห
ทุกอย่างมาเป็นเสร็จเลยทั้งตัวพลาสมาด้วยตัวเปลวความร้อนด้วย
อ๋ออ่ะเมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดถึงพายุสนามแม่เหล็กเราจะมาพูดถึง Geomagnetic Storm บ้างพายุสนามแม่เหล็กอันนี้ส่งผลกับโลกหรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆไหมครับ
ครับ ส่งผลทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลย
ครับตัวอย่างโลกเรานะครับ
ครับ
ทุกครั้งที่เกิดพายุสนามแม่เหล็กนะครับ
อ่าฮะ
การสื่อสารดาวเทียมขัดข้องเสมอ
ครับอาจารย์
มีปัญหาเสมอโทรศัพท์มือถือก็ดีเน็ตก็ดีบางครั้งสายขาดบ่อยสายหลุดบ่อย
ครับ อ๋อที่เราโทรศัพท์กันอยู่แล้วอยู่ดีๆสัญญาณขาดหายไปสายตัดไป
ครับ
อันนี้อาจจะเกิดจากพายุสนามแม่เหล็ก
ถูกต้องครับแล้วก็สำคัญมากคือทุกครั้งนะครับที่เกิดพายุสนามแม่เหล็กไปยังโลกเนี่ย
ครับ
จะพบว่าบุคคลที่เป็นโรคหัวใจนะครับมีการฝังชิปกระตุ้นหัวใจเนี่ยจะมีการสูญเสียและการตายมากขึ้น
อ่าฮะ ครับ
เพราะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตในอุปกรณ์การแพทย์ได้เหมือนกัน
อันนี้ถึงชีวิตเลย
ถึงชีวิตเลยครับผม
โอ้โห อันนี้มีผลกระทบไม่ใช่แค่โลก ไม่ใช่แค่ธรรมชาติ แต่มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นคนเรา
ถ้าต้องอาศัยอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆในการดำรงชีพ
อ่าฮะ
ครับเช่นเครื่องกระตุ้นหัวใจครับ
อืม ครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงฮะว่าเมื่อไหร่เกิดพายุสนามแม่เหล็ก
อันนี้คงต้องคอยถ้าเอาพื้นฐานนะครับต้องคอยประกาศจากองค์การนาซานะครับ
ครับ อ๋อ
จะบอกว่าจะเกิดไม่เกิด
ครับ
นะฮะซึ่งในตัวองค์การนาซาก็มีการทำ เว็บไซต์นะครับชื่อ
ทำเว็บไซต์
spaceweather.com ไว้รายงานต่างๆอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นพายุสนามแม่เหล็ก สามารถที่จะส่งผลกระทบได้ทั้งโลกเราดาวเคราะห์ดวงอื่นๆหรือแม้แต่คนเราที่ต้องอาศัยอุปกรณ์ช่วยในการดำรงชีวิต
ครับ
พายุกัมมันตรังสีหรือ radiation storm
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ พายุกัมมันตรังสี
คือทุกครั้งที่มีการระเบิดแรงๆนะครับบางครั้งนี่จะมีการเอารังสีแกมมารังสี X นะครับ
ครับ
เหมือนเราถูกเอ็กซเรย์ครับใกล้ๆเราไงครับ
ครับ
ระเบิดตูมแวบปั๊บเนี่ยรังสีนี้เดินทางถึงโลกในเวลาที่ประมาณ8นาทีครับ
8 นาทีเท่านั้นเอง
ครับ8นาทีแรกนะครับรังสีที่ไม่มีมวลถึงโลกก่อน
ครับ อ่าฮะ
นาทีที่
ครับ
15รังสีที่มีมวลถึงโลกครั้งที่2แล้วประมาณ 3วันให้หลังตัวพลาสมาตัวพลังงานที่เป็นกลุ่มก้อนเนี่ยถึงจะ
อืมครับ ครับ
ถึงโลกอีกทีหนึ่งครับ
ครับ แล้วมีผลกระทบต่อคนหรือธรรมชาติบนโลกนี้ยังไงบ้างครับ
การโดนรังสีมากไปมีผลแน่นอนครับ
ครับ
สิ่งมีชีวิตที่ผ่านมานะครับ50 ปีย้อนหลังเนี่ยพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน
ครับ
DNA
DNA
ครับโครโมโซมมีการสลับคู่กันสลับขั้วกัน
โครโมโซม อืม มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างฮะ เอาแบบว่าชัดๆเลยมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ผมขออนุญาตพูดหน่อยนะครับอาจจะเป็นการ
เชิญเลยครับ
ไม่เหมาะสมแต่เพื่อวิชาการนะครับ
อ่าฮะ ได้ครับ
สังเกตว่า 20 ปีที่ผ่านมา
ครับ
10 ปีที่ผ่านมา
ครับ
5 ปีที่ผ่านมา
ครับ
หญิงอยากเป็นชายมากขึ้นไหม ชายอยากเป็นหญิงมากขึ้นไหม
อ่าฮะ อ๋อ
เปอร์เซนเทจทะลุมหาศาลนะครับ
คุณผู้ชมครับ อันนี้ผมต้องขอจำกัดความเลยนะครับ ว่าเราไม่ได้เอาในเรื่องเพศมายกตัวอย่างให้ดูเสื่อมเสียแต่อย่างใด อันนี้เป็นในเชิงวิชาการเพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องขอยกตัวอย่างเลย
ครับ ครับ
อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ
ครับ นี่มาดูภาพต่อไปเนี่ย
ครับ
เราส่วนมากคิดว่าการเคลื่อนตัวของโลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับเราเป็นภาพมิติเดียว
ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับนะฮะ
อ่าฮะ
การเคลื่อนตัวนะครับเป็นลักษณะของเกลียวตัวหนอน
อ๋อ
ถ้าดูคลิปนะครับเห็นไหมครับว่านะครับตรงกลางครับคือดวงอาทิตย์
ครับ ครับ
นะครับเส้นนี่คือดาวต่างๆอังคารพุธศุกร์โลกเนี่ยเคลื่อนที่ตามไปเป็นเกลียวตัวหนอนเลย
ครับ อ่าฮะ
งั้นที่ผ่านมา
ครับ
5 ล้านปีที่แล้ว
5 ล้านปีที่แล้ว
ตำแหน่งของโลกกับดวงอาทิตย์ไม่เคยซ้ำที่กันเลย
โลกและดวงอาทิตย์ไม่เคยอยู่ในที่ที่เดียวเลย คือจะเคลื่อนที่ไปตลอดเลยเวลา
ครับ ถูกต้องครับ ถ้าเรามองจาก กาแล็กซี่อื่นเนี่ย
ครับ
ระบบสุริยะคือดาวหางหนึ่งดวง นะฮะกลมๆ
อ๋อแล้ว อ่าฮะ
วิ่งไปในอวกาศเห็นไหมฮะมี
อ๋อ
แรงต้าน
ครับ
ตรงนี้ครับกลุ่มเมฆอวกาศเนี่ยมีส่วนทำให้ระบบสุริยะเรา เกิดพิบัติภัยในดาวต่างๆดาวอังคารดาวโลกดาวพุธดาวศุกร์เหมือนกัน
อ๋อ ก็คือไม่ได้เกิดแค่ในโลกของเราก็คือมีโอกาสเกิดขึ้นในดาวเคราะห์ดวงต่างๆด้วย
ถูกต้องครับ
วันนี้นะฮะก็เป็นความรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาของดวงอาทิตย์คุณผู้ชมก็ทราบแล้วว่าดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับที่เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาแล้วก็พาดาวเคราะห์ดวงต่างๆเนี่ยเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปว่าโลกของเราไม่เคยอยู่กับที่และไม่เคยอยู่ซ้ำที่วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปิยชีพวัชโรบลนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ฉันร้อนจนแบบโอ๊ยจะบ้าตายอ่ะเธอ ร้อนมากๆเลย ทำไมอากาศปีนี้มันแห้งแล้งขนาดนี้เนี่ยไอร้อนฉันแบบโอ๊ยทนไม่ไหวปวดหัวอยากจะบ้าคลั่ง
ใช่ ปีนี้มันแห้งแล้งมากเลยนะ ทั้งแห้งทั้งแล้งหืมฟ้าฝนช่างกลั่นแกล้ง เอ๊ะ
ร้อนเนาะ
หรือว่าเราจะมาหาวิธีดับร้อนกันดี
ดับร้อน ฉันว่าก็ดี
แอร์ ทำไมอ่ะ เสียเหรอ
น้ำ เออหมดแล้วนะ เออหมดอีกแล้วอ่ะ โอ๊ยหมดนี้ก็หมด ก๊อกน้ำ เออ
นี่เราพอใจนี่หว่า อ้าว โอ๊ย ร้อน ทำไมมันร้อนอย่างนี้ น้ำ
น่าเบื่อฉันก็ร้อนเหมือนกันแล้วยังมาบ่นเลยฉันอีก
หืมเธอทำยังไงเนี่ยฉันไม่เห็นเธอจะทุกข์ร้อนอะไรกับภัยแล้งเลยนะ
ก็นี่ไงล่ะแป้งเย็นให้ความสดชื่น ส่วนผ้าชุบน้ำเนี่ยให้ความชุ่มชื่นไงล่ะฉันได้รู้สึกสบาย เป็นไงวิธีของฉัน
อืม ดูนายจะไม่กลัวอะไรกับปัญหาภัยแล้งเลยเนาะ ฉันว่ามันน่ากลัวมากเลยรู้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ว่าฉันไม่กลัวแต่ฉันรู้ว่าการรับมือจากภัยแล้งปีนี้จะเกิดขึ้นยังไงฉันก็เลยเตรียมตัวไว้ก่อนวิธีการของฉันในการรับมือจากปัญหาภัยแล้งนะอันดับแรกเลยเราก็ต้องฟังข่าวสารว่าปีนี้แล้งมากแล้งน้อยขนาดไหน
งั้นแสดงว่านายเตรียมตัวรับมือกับปัญหาภัยแล้งมานานแล้วสิ
ใช่ฉันเตรียมตัวมาดีและมีวิธีรับมือกับภัยแล้งสำหรับทุกคนและหน่วยงานอื่นๆด้วย คือ 1. เตรียมกักเก็บน้ำสะอาดเพื่อการบริโภคให้เพียงพออย่ารีรอมิฉะนั้นจะไม่มีน้ำใช้ตลอดห้วยภัยแล้ง 2. ขุดลอกคูคลองและบ่อน้ำบาดาลเพื่อเพิ่มปริมาณกักเก็บน้ำ 3. วางแผนใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดห้วยภัยแล้ง 4. การใช้น้ำเพื่อการเกษตรควรใช้ในช่วงเช้าและเย็นเพื่อลดอัตราการระเหยน้ำ 5. การใช้น้ำจากฝักบัวเพื่อชำระร่างกายจะประหยัดน้ำมากกว่าการตักอาบ 6. กำจัดวัสดุเชื้อเพลิงรอบที่พักเพื่อป้องกันการเกิดไฟป่าและการลุกลาม 7. และสุดท้ายคือเตรียมหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินเพื่อการขอน้ำบริโภคและการดับไฟป่า และที่สำคัญฉันนำความรู้เกษตรมาแก้ปัญหาภัยแล้งด้วย ฉันปลูกกล้วยเพื่อกักเก็บน้ำและให้ความชุ่มชื่นดิน และฉันก็ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เช่นมะละกอ ถั่วฟักทอง มะพร้าว เอาไว้ให้ผลผลิตยามแล้งด้วย แค่นี้ฉันจึงไม่ต้องทุกข์ร้อนไปกับภัยแล้งแล้วนะสิ
ว้าวใช้ปัญญาสู้กับปัญหาภัยแล้งนายนี่สุดยอดไปเลยอะ
จบหล่ออ่ะ
เอลนิโยลานิญาน้ำจะมาหรือแห้งไป ทุกคนต้องรอบรู้ภัยพิบัติ ต้องคอยพร้อมรับมือไว้ ตลอด ทุกคนต้องรอบรู้ ภัยพิบัติ